นี่เราอยู่มาเก๊าละ ตะกี้เรียกว่าเป็น City Sightseeing นี่คือ Senado Square เดี๋ยวเรามาเดินตรงนี้ ส่วนอาเฟิงตัวแข็งเรียบร้อย เย็นเจี๊ยบ ส่วนอาฟงอะ ดูวิว นี่เดี๋ยวเรามาเดินนะครับมิ นั่งกินฮาเกนดาส เนี่ยเดี๋ยวเดินจากโรงแรมมา นี่เราอยู่ที่ไหนกัน เราอยู่ที่ไหนกันคะหมามีอันนี้
โซฟิเทล
โซฟิเทลปอนโต เฟิง
เพิ่มไม่เอา
นี่
เพิ่มน้ำมูกไหลแล้ว
แด่แด่ผู้เสี่ยงโชค
เพิ่มน้ำมูกไหลแล้ว
โรงแรมที่ไม่ได้มีแค่ที่พัก มีคาสิโน
ทุกที่โรงแรมทุกที่ที่นี่
สวยงาม นี่
ก็ถอดเอง
วิวท่าเรือข้างฝั่งนู้นเป็นฝั่งจีน
ฝนมันตกอ่ะ
ปิง นี่คืนนี้นอนโซฟิเทลนะคะมามี
เออ
พอรับได้ไหมคะ
โฟงไปล้างเท้าก่อนเหม็นมาก
พอดูได้ไหมคะห้องนี้
ดูได้
นี่มี ห้องอาบน้ำ
เราไม่ได้
นี่กินร้านตรงข้ามตรงข้ามโรงแรม ดูเมนูซะก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เข้าร้านนี้เพราะอะไรฟองกดปี้
เปิด Google Translate
กด Google Translate เราไม่เข้าใจ
อ่าส่วนฟง
บอกว่า
ยังไงลูก นี่ร้านนี้คนแถวนี้เขากินกัน น่าจะโอเค หรือจริงๆเปล่าเขาแค่มาเที่ยวเข้าบ่อนแล้วก็มาเจอ เดี๋ยวรอดู มีสั่งข้าวผัดอย่างโจ กินได้แน่นอน นี่หมูแดง หน้าตาดูดี ว้าว หมูแดง จานใหญ่เบิ้ม รสชาติเป็นไงคะมี
มันแบบครึ่งนึงอ่ะ
เดี๋ยวกินเองค่ะ
ให้กินคำเดียวพอ
โอมา อร่อย มามีรีวิวอาหาร ไข่
อร่อยมาก
ไข่ข้นกุ้ง
มันเขียนว่าแปลเป็นไทยว่า
ไข่ดาวกุ้ง
ไข่ดาวกุ้งทอด
อย่างจริงคือไข่ข้นกุ้ง
โอ้เดี๋ยวตกค่ะ เดี๋ยวมันแตก
ส่วนหมูแดง หมูแดงอบน้ำผึ้งก็อร่อยดี แต่พอดีเราเป็นคนไม่กินมันอ่ะ เสียดายนิดนึง เพราะว่ามันมันเยอะ
ไม่มีกินนะคะ
รออย่างสุดท้ายคือ
ข้าวผัด
ข้าวผัดหยางโจว เมนูประจำชาติมาแล้ว คือ
ข้าวผัดหยางโจว
ว้าว
ข้าวผัด
ใช่ เดี๋ยวให้หม่ามีลอง
มันต้องเรียกว่าโจด้วยอ่ะ หยางโจว
เป็นชื่อมณฑลหนึ่งของจีน
โอ้ยแค่กินก็อร่อยแล้ว อร่อย
หอมไหมครับ นี่ต้องตัก เราอยู่กันที่ Senado Square yeah นี่ Senado Square มีวัตสันกับซาซ่า มีเลือกซาซ่า นู่นแกนลิสบัวอยู่นู่นอุตส่าห์เห็น มันเป็นโรงแรมที่ยิ่งใหญ่อลังการมาก คนจีนอ่ะแปลก ชอบแวะร้านขายยา ยานวด นี่จากเซนาโดเดินขึ้นมา เจออะไร เจอร้านสวอต
วอต
<laughs>
ไม่มีขายด้วยนะ
สวยๆ คือเขาก็พยายามยังขายให้เรากินอยู่แล้ว เขาจำได้ว่าซ้ายนะ เนี่ยแต่ขวาก็มี เดี๋ยวค่อยเดิน เดี๋ยวค่อยเดินกลับไปขวา
เนี่ยปลาพัดไข่ปลาปลาจะซื้อเก็บไว้ไหมเนี่ย
ไม่เอา มันจะหมดแล้วอ่ะ
จะเก็บไหมอ่ะ
มัน มันดู เดี๋ยวฮ่องกงก็ได้ทัดไข่น่ะ
หมายถึงหมูแผ่น
หมูแผ่นเนาะ
เออมาที่นี่ต้องหมูแผ่น
เหรอ เดินไปก่อน
ร้านนี้
ฝาบด ฝาบดมันจะไปทางนี้มัน นี่อยู่ร้านรองเท้าด็อกเตอร์ก้อง มาฝึกภาษาจีน <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย
ป๊าป๊ารองเท้าสไปเดอร์แมน
โอ้รองเท้าสไปเดอร์
เอาไหมฟงมานี่ไม่ฟงต้องมาวัดไซส์ก่อน
นี่ด็อกเตอร์ก้อง ด็อกเตอร์ก้องแพงนะเนี่ย เป็นแบรนด์เนมเหรอ <coughs> นี่ดูเฟิ่งใส่ คัชชูตั้งแต่เด็ก ลองดู อ่ามีเฟิ่งเดินไปแล้วค่ะ โอเคไหมเฟิ่ง โอเคเอานะ
สไปเดอร์แมน
อ่ะฟงสไปดี้
ป้าจะดูหรือเปล่า
ไม่เอา ดีไซน์ต้องได้รับแรงบันดาลใจ เช่นฮกป่ะ
อ่ะฟงเวทเวทมันมีถุงเท้า
มาเพิ่งเพิ่งมานั่งค่ะ ใส่เลยไหม เอามานั่งก่อนมานั่งก่อน นี่ไอติมจีนมีชิมเรียบร้อย เอาโคนหรือเอาถ้วย
โคน Yes,
โคน
Lemon and bloody orange เหมือนที่แบบป้าทำอ่ะที่กินไอ้นั่นอ่ะ
ไอติมตั้งยอด
ฟงวง
นี่ Bloody Orange
นี่ไงฟงโห
and Limoncello
ป้าเดี๋ยวช้อนตักคนละอัน
สองอันสี่สิบห้า
สองร้อยไอ้ร้อยกว่าบาทร้อยหก
เดี๋ยวชื่อร้านคือ Lemoncello ก็ต้องกินของ signature เขาดิ
คนละอันคนละอันกัน
ครับมี
Thank you.
Yes
โอเค ฟง
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
ทิ้งตรงไหน Try to do it this way อ่ะป้าป้าให้ป๊าป้า
อืม
ให้มันเล่น
ส้มแบบ
ยอมมิเป็นไง
เนื้อมากอะ
ไป
ดูดิอะฟงได้รองเท้าใหม่ วิ่งเป็นปลากลัวเลย เฟิงก็ได้รองเท้าใหม่นะคะ
เอาไหนเลมอน
ไหนฟงรองเท้าใหม่
เอาผสมกัน ว้าว ไม่มีที่อื่นนะ orange bloody orange
อ๋อ ทาร์ตไข่ร้านนี้หรือเปล่า
But you want to try?
Go far away, okay? You don't go far away from Papa and Mommy.
ไม่รู้
เอาผสมเลย
ไม่รู้เดินไปก่อน กว่าจะถึงฝาโบสถ์มีเอ้ย ฝาโบสถ์ไม่ได้ไกลนะ ระยะทางอยู่ที่จำนวนร้านค้า
Everyone in
หมูแผ่นหมูแผ่นคงไม่กิน
อันนี้อันนี้อันนี้
ส่วนเฟิงนี่ก็ เฟิงคะ หนูพวบพวบพวบเลยเนี่ย อ้าว ถึงไหนแล้ว
อ่าเดินออกมา
ฝาโบสถ์
เดินออกมาไหนรองเท้าสิ
เฮ้ย อะไรเนี่ย ผู้หญิงให้ดอกไม้ผู้ชาย ฟอง โน่นไปที่บันไดลูก ฟอง
นั่งกินตรงนี้เลยค่ะ
ฟอง ฟองครับมาทางนี้ครับ let's go ว้าว ปึ๊บ อ้าวไปไหนละ นี่ ว้าว
ฝาโบสถ์ยามค่ำคืน
เห็นไหมว่าเราต้องมาดูฝาโบสถ์ สถาปัตยกรรมที่ ถูกปิดปรับปรุง
พงอยู่นี่แถวนี้พอพง
โอ้โห อาเฟิง ด้วยความพยายามอย่างไม่ย่อท้อ go up อาฟง you too go up ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ด องศา หนาวจับใจ หมวยน้อย ตะกี้ระหว่างทางเดินจากเซนาโดขึ้นมา เมื่อไหร่จะถึงฝาโบสถ์เจอร้านก็ช็อป เจอร้านก็ช็อป เจอไอติมแล้ว ซัดต่อ อาฟงอยู่ไหน เอาเฟิง เฟิง come here ชอบชอบ เหมือนตอนไปเกาหลี เจอหนาวๆต้องกินเย็นๆ อ้าวอาฟอง เขาปิดปรับปรุง แต่เขาไม่ได้เอาผ้าห่อ นี่มามีกับอาเฟิง
มาโทรมาไป
ฟงไปไหนแล้ว
โอ้นี่
ได้รูปอะไรกับเขา
ถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ